ความจริงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีใครห้ามไม่ให้กลับนะครับ ก็กลับได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่ง ที่ไม่กลับเนี่ยเพราะว่าหนีคดี ไม่ได้เพราะ คนไม่ให้กลับหรือประเทศไทยไม่ให้กลับ นะครับก็อยู่ที่ตัวท่านนะ ว่าสุดท้ายแล้วจะตัดสินใจอย่างไร นะครับ แต่ว่า ทำอะไรเนี่ยถ้ามันไม่ถูกต้อง ก็ต้องเกรงใจประชาชนบ้าง เพราะว่า หลัก กฎหมายบ้านเมืองมันมีอยู่ หลัก ผิดก็ต้องรับผิด ถูกก็ต้องรับถูกมันมีอยู่สำหรับประเทศของเราจะมาทำลายเหยียบย่ำมันทั้งหมดเนี่ย ผมคิดว่าวันหนึ่ง มันก็จะย้อนกลับมานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ก็ ขอฝากเตือนไว้นะครับไม่ได้มีอะไรอคติส่วนตัว ทั้งสิ้นนะครับความจริงถ้าจะกลับก็ไม่ต้องปูอ่ะเหมือนกับที่ผมเรียนอยู่แล้วกลับได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าคดีที่ ค้างคาอยู่ โทษ ที่ศาลสถิตยุติธรรมก็ตัดสินไว้มันก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องว่ากันไปตามนั้นจะดีที่สุด สำหรับอนาคตของประเทศและอนาคตของทุกฝ่ายรวมทั้งอนาคตคุณยิ่งลักษณ์เองด้วย นะครับ
จะใช้ทักษิณโมเดลได้ไหมคะ
ผมว่าอย่าไปทำลายกระบวนการยุติธรรมอีกเลย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย เพราะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนเขารู้สึกมาก เขาก็จับตาดูอยู่ นะครับอย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่พูดแล้วเขาไม่รู้สึกเขาไม่เจ็บปวด บ้านเมืองจะอยู่ได้ก็โดยหลักนิติธรรมที่เข้มแข็งเหมือนนายกพูดแต่นายกไม่ได้ทำ บ้านเมืองจะอยู่ได้เนี่ยถูกก็ต้องถูกผิดก็ต้องผิดถ้าทำผิดเป็นถูกมันจะอยู่กันยังไงครับ ก็เท่ากับส่งเสริมการทำผิด และประเทศมันจะไปยังไงอันนี้คือสิ่งที่ ต้องตระหนักต้องช่วยกันสร้างคุณยิ่งลักษณ์เองก็ต้องช่วยสร้างด้วย นะครับ
มีการวิเคราะห์กันว่าเงื่อนไขของคุณยิ่งลักษณ์อาจจะไม่ได้เหมือนของคุณทักษิณนะคะ เงื่อนไขไม่น่าจะเข้าเกณฑ์เพราะฉะนั้นอาจจะมีวิธีการอื่นที่อาจจะมาช่วยในเรื่องนี้
ก็ทุจริตก็157ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตรีตาข้างหนึ่งให้ทุจริตมันก็157 ไม่ได้ต่างกันฟ้ากับดินแล้วครับ
แสดงว่าถ้าคนที่เอื้อให้กลับมานี่คือต้องผิดไปด้วยมีใครบ้างครับคุณจุรินทร์ครับ
เพื่อให้กลับมาหมายความว่า
หรือว่าถ้า
เพื่อกระบวนการ
157 อืม
ใครต้องรับผิดชอบบ้างคะ รับผิดชอบ
รัฐบาลต้องรับผิดชอบ ผมก็ไม่เคยไปวิจารณ์ นอกเหนือจากรัฐบาลเพราะผมเป็นฝ่ายค้านผมก็ทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ารัฐบาลไม่รู้เห็นเป็นใจ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดมันต้องนับหนึ่งที่รัฐบาลด้วย